สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวชาวขอนแก่นกับดิฉันสุภาพร คำแท่งค่ะคุณผู้ชมคะแหมต้องบอกว่าช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนก็อันตรายจริงๆเลยนะคะไวรัสโควิด -19 ของเราก็ระบาดไปเรื่อยๆนะคะผู้คนก็มีการติดเชื้อบ้างไปสัมผัสผู้ใกล้ชิดบ้างเยอะแยะมากมายอยากให้ทุกคนนะคะระมัดระวังตนเองออกไปไหนมาไหนข้างนอกบ้านอย่าลืมใส่หน้ากากนะคะอย่าลืมล้างมือให้สะอาดเนาะบางทีเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคที่เราไปพบไปเจอเนี่ยจะเป็นชนิดไหนนะคะอย่างน้อยทำให้ร่างกายของเราสะอาดไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่น จะพาคุณผู้ชมมาดูข่าวที่ตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นกับข่าวนี้ค่ะซึ่งต้องบอกว่ามีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในเขตเทศบาลตำบลวังชัยแล้วต้องบอกนะคะมีการยืนยันนะคะว่าไปพบผู้ป่วยคนอื่นๆรวมแล้วเนี่ยประมาณ5คนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ทางเทศบาลเองเขามีการประกาศนะคะประกาศปิดตลาดไปเลยค่ะ3วันเพื่อทำความสะอาดนั่นเองค่ะไปดูตามภาพกันหน่อยค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะพร้อมด้วยจิตอาสาแต่ละคนก็มีการนำอุปกรณ์บ้างเข้าทำความสะอาดภายในตลาดสด นะคะนายอำเภอน้ำพองเอง นะคะก็มีการยืนยันนะคะว่าผลการตรวจเนี่ยเป็นผลบวก แล้วก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันด้วยค่ะ5คน มีภูมิลำเนานะคะอยู่ที่บ้านขามแปตำบลกุดน้ำใสจำนวน3คน ซึ่งก็เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับลูกที่กลับมาจากทำงานที่จังหวัดชลบุรี แต่ได้เดินทางกลับเมื่อวันที่15เมษายนที่ผ่านมา แล้วมีการแจ้งผลการตรวจหาเชื้อโควิดนะคะพบว่าลูกได้มีการติดเชื้อโควิด จากนั้นเองค่ะก็ได้มีการทำการตรวจหาเชื้อพบว่าทั้ง3คนนะคะมีผลเป็นบวก โดยมีการทำการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลน้ำพองนะคะส่วนคนที่4เองเนี่ยถือว่าเป็นผู้ป่วยคนที่262ระลอก3ของจังหวัดขอนแก่น มีอาชีพเป็นพนักงานร้านอาหารโดยไทม์ไลน์นะคะพบว่าวันที่7เมษายนตนเองได้มีการไปเที่ยวตะวันแดงแล้วไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย นะคะ ส่วนวันที่11ถึงวันที่17เมษายนได้มีการกลับบ้านที่ตำบลสะอาดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น นะคะแล้วไปตรวจพบเชื้อวันที่22อีก5คนค่ะ เปิดร้านขายสินค้าอยู่ในเขตเทศบาลตำบลวังชัย หรือว่าตลาดหนองกุง ซึ่งเดินทางไปกับตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นเป็นประจำ โดยได้มีการเข้าไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชน ผลปรากฏว่าผลเป็นบวก นะคะ ซึ่งทางด้านโรงพยาบาลเองเขาก็มีการประเมินนะคะ พบว่าผู้ป่วยมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 2 คนทำให้นายอำเภอน้ำพอง มีการสั่งการให้ผู้ชุมนุมประเมินความเสี่ยง แล้วก็มีการตั้งด่านตรวจคัดกรองดูแลชุมชน ในเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 นะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการสัมผัสกับญาติในการเดินทางกลับมาจากภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็มีการเดินทางไปกลับในตัวเมืองขอนแก่น แต่ว่าก็ผู้ป่วยแต่ละคนก็ไม่มีการแสดงอาการแต่อย่างใด อาจจะมีความคลาดเคลื่อนในเรื่องของการไทม์ไลน์ที่ให้รายละเอียดไปบางส่วน อาจจะมีการให้ไทม์ไลน์ไม่หมด นะคะ ก็เลยทำให้ทางในอำเภอมีการสั่งการให้ทำความสะอาดภายในแหล่งชุมชน รวมถึงตลาดนัดเพื่อฆ่าเชื้อนั่นเองค่ะ